สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับ Hazel Eyes อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นทริปฉลองวันเกิดของพี่หมีนะคะ เย้ Happy Birthday ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็คงไม่ได้ไปไหนไกลเนาะก็จะอยู่แค่แถวๆบ้านนะคะ ก็ตั้งใจว่าวันนี้เราจะไปพักที่สวนผึ้งกันนะคะ ก็ก่อนไปพักสวนผึ้งนะ เราก็ไปทานข้าวกันก่อนนะคะ ร้านร้านระหว่างทางเนาะชื่อชื่อว่าร้าน Kamego นะคะ เป็นราเมงที่เราชอบกินมากๆเลย เราเคยทำคลิปแล้วแหละ แต่ว่า อยากพาทุกคนไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าที่เนี่ยเหมือนเขาจะมีปรับปรับเมนูบ่อยเนาะ แล้วก็มีอ่าเป็นราเมงที่เราชอบกินกันอยู่แล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวเราพาทุกคนไปทานข้าวแล้วก็เดี๋ยวไปเที่ยวที่สวนผึ้งกันค่ะ วันนี้เราจะไปพักที่ไหนเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ ร้าน Kamego Ramen ค่ะ อันนี้นะคะเราก็มาทานข้าวกันก่อนนะคะ นี่เมนูที่ร้านก็จะเป็นราเมงแล้วก็เขาจะมีเมนูประจำเดือนนี้ด้วยนะคะ ประจำเดือนนี้จะเป็นหน้าเดือนนี้จะเป็นหน้าร้อนเนาะเขาก็จะเป็น อ่า บะหมี่เย็นทรงเครื่องทุกคนนี่ น่ากินมาก แล้วก็เป็น ราเมงนะคะ ที่เขามีเป็นประจำอยู่แล้ว เราชอบกินอันนี้มากเลยอะราเมง พริกเผ็ดอะ พริกอะไรอะราเมงน้ำมันพริกอันนี้อร่อยมากเลยทุกคนมาต้องต้องลองต้องลองชิมนะคะ แล้วก็อันเนี้ยก็อร่อยนะคะราเมงซุปไก่ เดี๋ยวเรามา เราสั่งแล้วแหละ เดี๋ยวเรามานั่งทานกันค่ะ เดี๋ยวรอรอรออาหารมาเนาะ เดี๋ยวเขาจะเสิร์ฟมาทางนี้ใช่ไหม ก็ขออีกอันนี้ได้ไหม เดี๋ยวเรามาทานข้าวกันค่ะไอ้ทานราเมงกันค่ะ กินเลย ชอบเส้นที่นี่อ่ะเส้นที่อร่อย เส้นยืดเลยปะ อืม อืมอร่อยมาก ดูความเส้นอืม แล้วก็มีไก่ทอดนะคะ ไก่ทอดน่ากินมากทุกคนดูดิ อืมไก่ทอดอ่ะ แล้วก็มีทานเล่นเป็นเห็ด เห็ดทอดทุกคน อืม เดี๋ยวเรามาชิมกันเลย อันนี้ก่อน เห็ด เป็น snack ที่ดีมาก อร่อย อร่อยเห็ดทอด อืม อืมเห็ดทอดอร่อย นี่แค่เห็ดทอดธรรมดา ปรุงรสมาอร่อยมาก กินไก่ โอ้ กลิ่นดีมาก ร้อนๆเลยอ่ะ อืมอร่อยอ่ะ อืม อร่อยมาก อร่อยอะค่ะไก่ทอด อืม มันคือรสชาติที่ชอบมากเลยเค็มๆหวานๆเนี่ย ทุกคน มาที่ต้องสั่งไก่ทอดอร่อย
เมนูที่ลูกค้าชอบสั่งช่วงนี้เป็นอะไรเหรอครับ
ฮะ
เมนูที่ลูกค้าชอบสั่งช่วงนี้เป็นอะไร
ก็คงเป็นกระดูกหมูเหมือนเดิมครับ
กระดูกหมู
ส่วนใหญ่ครับส่วนใหญ่
ซุปกระดูกหมูอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ครับผมก็ส่วน
อืม ปกติแล้วเนี่ยลูกค้าแน่นช่วงช่วงวันเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์ก็จะแน่นครับมันเป็นเป็นบางช่วงครับ
เป็นบางช่วง
บางที อย่างอย่างเมื่อวานนี้คือแบบตั้งแต่สิบโมงเช้ายันแบบ
อ่า
ยันบ่ายบ่ายโมงครับผมไม่ไม่ได้หยุดเลย
อ๋อสิบโมงเช้าจนถึงบ่ายโมงไม่ได้หยุดเลย
ใช่ครับก็เป็นบางบางบางช่วงครับ
แล้ว ต้องจองไหมมาที่นี่
ไม่ครับไม่ไม่ไม่ได้จอง
ไม่มีจองเนาะ
ไม่จอง
ก็คือ
ทุกคนค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Kawah นะคะ ก็เป็นร้านที่มาสวนผึ้งแล้วก็คือต้องต้องแวะนะคะ เพราะว่านี่เลย เขามีเมล็ดกาแฟนะคะ ก็คือคนที่ชอบกินกาแฟ ก็มาได้เลยนะคะ ร้อนเหรออยู่ในห้องแอร์ก็ยังร้อนเหรอลูกน้ำลายหยดเลย ที่ร้าน Kawah เขามีเป็น cold brew ด้วยนะคะ นี่ถ้าใครชอบเหรออยากซื้อกลับไปทานที่บ้านก็สั่งเป็นขวดได้นะ เขามีสั่งเซตสามขวด อืม เป็นเซตสามขวดอร่อยมาก หอมกลิ่นหอมก็คือซื้อกลับไปทานที่บ้านได้ค่ะ
โอ้ย ถึงที่พักแล้วครับ
ตอนนี้เราก็ถึงที่พักกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่พักเราวันนี้ชื่อว่า
Laprovence ครับ
ใช่ Laprovence สวนผึ้งนะคะ
ก็ไม่ไกลครับเลยซินนารีมานิดนึง
ใช่เลยมาแค่นิดเดียวค่ะ
ที่นี่ก็ต้นไม้เยอะครับบรรยากาศร่มรื่นมาก
เรา อืม ใช
มี่บ้านพักห่างๆกันก็คือจะไม่เสียงดังครับ
อืมอืมก็คือแบบว่าเป็นมีความเป็นส่วนตัวสูงนะเพราะว่าปกติที่เราไปพักอ่ะก็จะเป็นแบบว่าเป็นห้องห้องใช่ไหมคะแต่ที่เนี่ยเขาเป็นบ้านพักเลยนะคะเป็นบ้านหลังๆหลังๆแล้วก็จะมีความระยะห่างกันเพื่อจะได้ความเป็นส่วนตัวเนาะแล้วก็จะได้ไม่ต้องแบบว่าเสียงดังอะไรเงี้ยข้างๆบ้านก็จะไม่ได้ยินเนาะ
แป๊บนึงนะครับผม หน้าดำไปนิดเดี๋ยวผมขอแสงเพิ่ม ก็ที่นี่ เงียบสงบครับ
ใช่
ต้นไม้ร่มรื่นเลย
อืม
แต่ตอนนี้เรามา
ต้นไม้เยอะ
ตอนนี้เรามาช่วงหน้าร้อนนะเรา
เออ
มันก็เลยดูจะแบบว่าร้อนๆหน่อยนึงเดี๋ยวช่วงเย็นนะครับเราจะพาไปเดินตรงที่เป็นสระว่ายน้ำเนาะ
ตรงสระว่ายน้ำสวยมากเมื่อกี้ผ่านมาก็แบบสวยเลยอ่ะตรงสระว่ายน้ำสวย
ใช่สระว่ายน้ำสวยครับเป็นเหมือนแบบโบสถ์ๆหน่อยนึง
เนาะ ใช่เขาบอกว่าเมื่อก่อนเป็นเป็นร้านอาหาร
อ๋อทำเป็นร้านอาหารเป็นร้านสเต็กอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ ใช่ใช่เดี๋ยวตอนเย็นนะคะเราพาไปดูตรงวิวริมน้ำวิวริมสระน้ำเนาะ
ใช่ครับน่าจะสวยมากตรงนั้นเลย
อืม
แล้วก็เดี๋ยว room tour เร็วๆครับ มา ดู room tour ก็ทัวร์ ง่ายๆเลยครับมีเตียงผมไฟ
มีเตียงนอนแล้วก็มีโคมไฟแล้วก็มีอ่าตรงนี้เป็นโซฟา อันนี้นะคะก็จะเป็นเตียง size queen size นะคะ ในห้องเนอะแล้วก็มีโคมไฟ แล้วก็มีหน้าต่างชอบตรงที่ว่าเขาเปิดให้มีแสงเข้ามาเยอะนะทุกคน มันจะได้เห็นเนี่ยรอบๆนี้คือต้นไม้ทั้งหมดเลยนะคะสวยมากแล้วก็มีห้องน้ำชอบห้องน้ำมากเลยอ่ะเพราะว่าห้องน้ำเขาว่าแสงเข้าสวยมากทุกคนดูดิ
น้ำชอบมากนะ
แล้วห้องน้ำโอเคมากเลยทุกคน อันนี้นะคะเป็นโซนอาบน้ำตอนเย็นนะแสงเข้ามาตรงนี้สวยมากเลยนะคะถ้าเกิดว่าคนชอบถ่ายรูปนี่ก็คือ love เลย แล้วก็มีเนี่ยค่ะห้องน้ำเขาก็จะแบบว่า ช่องแสงเยอะนะคะไม่มืดชอบตรงนี้มากเลยเหมือนที่นี่เขาเล่นแบบ
พื้นแห้งเนาะ
แสงเยอะ ใช่ใช่ดีอ่ะ แล้วฝั่งนี้นะคะก็จะได้เห็น วิวห้อง ทุกคนฝั่งนี้ค่ะก็จะเป็นวิว ที่พักฝั่งนู้นด้วยแล้วก็จะได้เห็นหมดเลยนะคะ วิวดีเนาะ ก็ได้เห็นบ้านข้างหน้าด้วย แสงเข้าทุกมุมเลยนะสวยดีอะ ดีเลยดีเลย
ช่วงเย็นน่าจะร่มรื่นมากเนาะ
ใช่วิวสวยแล้วก็คือเขาทำบ้านได้สวยมากเลยนะคะมันแบบ feel แบบต่างประเทศเลยอะสวยเลยค่ะ ถ้าใคร มาสวนผึ้งแล้ว ไม่รู้จะพักที่ไหนแนะนำที่นี่เป็นอีกที่หนึ่งที่ดีมากแล้วก็วิวสวยแล้วชอบตรงที่มันเป็นความเป็นส่วนตัวเนาะก็คือแบบว่ามานั่งพักผ่อนอ่าแล้วก็ไม่เสียงดังวุ่นวายอ่ะดีมาก
อีกทีครับชื่อว่าราโพวอง
ลาโพวองส์นะคะสวนผึ้งค่ะ ตอนเย็นน่ะบรรยากาศที่พักดีมากเลยทุกคนเพราะว่าบ้านเขาสวยมากเลยนะคะแล้วก็บรรยากาศดีพระอาทิตย์ตกตรงหน้าบ้านพอดีเลยอ่ะแล้วก็สวยมากด้วยนะคะ ดูเห็นวิวนี่เพื่อนๆเห็นปะสวยเนาะ
เดี๋ยวเราจะพาไปชมตรงสระว่ายน้ำ
เดี๋ยวจะพาไปนั่งเล่นที่สระว่ายน้ำกันค่ะ ใกล้จะถึงสระว่ายน้ำแล้วนะคะ ห้องพักของเรานะคะ เป็นหมายเลขเจ็ดนะคะ เดินมาแค่นิดหนึ่งก็จะถึงสระว่ายน้ำแล้วค่ะ สระว่ายน้ำสวยมาก วิวดีมากได้เห็นพระอาทิตย์ตกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปเล่นกัน ตอนนี้เราก็อยู่ตรงมุมสระว่ายน้ำแล้วนะคะ วิวสวยมาก เป็นสระว่ายน้ำมุมพระอาทิตย์ตกที่สวยมากๆเลยนะคะ ช่วงเย็นอะลมดีมาก ลมแรงอะลมดีมาก สวยมาก เดี๋ยวเราจะมานั่งชิลกันตรงนี้กันนะคะร้อย
เป็ดกำลังจะเข้าเฟรมแล้ว รอลุ้นกันครับ
ใช่ อากาศดีมากเลยอะวันเนี้ย อันนี้ถ้าเกิดแบบว่ามานั่งอ่านหนังสือนั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยแบบดีมากเลยนะคะ เพราะว่าตอนเย็นอะลมดีมาก ลมแรงมากนะคะ ในช่วงหน้าร้อนถึงจะเป็นช่วงหน้าร้อนแต่ก็ยังสวยอยู่
มาแล้วเป็ดเข้าเฟรมแล้ว
<laughs> เป็ดก็เฟรมเนาะเขามีอ่าลมอะไรนะเขาเรียกว่าห่วงยางเป็ดให้ด้วยให้นั่งเล่นด้วยนะคะ
ก็ตอนเย็นใครมาพักที่นี่ก็สามารถมาเล่นน้ำได้ตรงนี้เลย
ใช่ เขามีสระน้ำให้แล้วก็เอ่อมีอาหารเช้าให้ด้วยค่ะ ที่นี่นะคะถ้าใครชอบน้องหมานะเขามีน้องหมาด้วยนะคะ มีน้องหมาไทยตัวหนึ่งใช่ปะแล้วก็น้องหมา
เป็นรับบทบาทเป็นแกะ
ใช่แล้วหมาเป็นแกะแล้วก็มีน้องหมาเป็นน้องหมาสตองอายนะคะ ที่เป็นหมาต้อนแกะนะคะ
หนู
น้องตัวสีดำที่เป็นหมาไทย จะเป็นแกะให้น้องสตองอายต้อนนะคะแล้วก็มีน้องหมาไซบีเรียน ถ้าใครชอบน้องไซบีเรียนนี่น่าจะชอบนะคะ เพราะว่าน้องตัวอ้วนมากเลย อ้วนตุ๊บตับเลยนะคะ น่ารักมาก
ได้ยินเสียงอยู่นู่นอยู่ข้างหลังน้องหมูนี่เอง
อืม ใช่ เขากำลังรีแลกซ์กันอยู่ตอนเย็นนะคะ
ใช่วิวนี้สวยมากเลยนะเนี่ย
สวยเนาะสวยสวยมากเลยอะ
ได้
ก็เดี๋ยวเรานั่งเล่นแล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นออกไปหาข้าวกินกันไหม
คลายร้อนได้เยอะเลยนะเนี่ย มีน้องเป็ดจะเข้าเฟรมอีกแล้ว มามามาเข้าเฟรมรู้เก่งจริงๆเลยน้องหมูพี่หมีเรียกเป็ดเข้าเฟรมได้เป็นไง
เก่งค่ะ
นี่เห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมเป็ดมาโดยอัตโนมัติ
<laughs>
เป็ดมาเข้าเฟรมแล้ว เก่งมากลูก
เราก็ไปทานอาหารเช้ากันนะคะ ตอนเช้าแสงดีมากเลยอะทุกคน อาหารเช้านะคะเขาก็จะเสิร์ฟตรงอ่าตรงใกล้ๆสระว่ายน้ำนะคะ เมื่อก่อนนะคะเขาจะเป็นร้านสเต็ก แต่ตอนนี้นะคะ ปรับเป็นอ่าที่นั่งทานข้าวอาหารเช้าแทนนะคะ โต๊ะที่เรานั่งก็จะเป็นโต๊ะนี้เลยค่ะ อ้าว อันนี้ก็คืออาหารเช้านะคะ อืม มีครัวซอง มีขนมปังนะคะ แล้วก็มีเป็น American breakfast นะคะ
น่ารักมาก
อาหารเช้าก็มาแล้วนะคะ อาหารเช้าของเราจะเป็น American breakfast นะคะ แล้วก็เป็นขนมปังด้วย มีครัวซองด้วยของโปรดเลย ชอบกินครัวซองมาก ครัวซองแบบอร่อย แล้วก็มีน้ำส้มแล้วก็น้ำเปล่านะคะ อืม สวัสดีครับ
ซาฮีมาด้วย
พาฮีมาด้วย
เพราะคิดถึงแขกไม่ใช่แล้ว ไม่น่าจะใช่เลย
<laughs> รู้นะ รู้นะซาฮีสวัสดีครับเฮ้ย
อันนั้นแน่
ทำไมรู้อะครับ ทำไมเก่งจังเลยครับหืม ขอมืออีกทีหนึ่งได้เปล่า สวัสดีครับ เอ้
อันนั้นแน่
ย <laughs>
ไม่ธรรมดาแล้วพอมีไส้กรอกแล้วไม่ธรรมดาเลย
แล้วนี่แล้ว น้องทำงานอยู่เนี่ย น้องน้องทำงานอยู่เฮ้ยสวัสดีครับ อันนี้น้องเป็นสตองไอ
อันนั้นแน่ น้องเป็นสตองไงครับเป็นสุนัขต้อนแกะแต่ว่าเขาทำงานเก่งแต่เขาเจ็บขาเนาะ
ใช่ น้องทำงานเก่ง เขาเขาขาหักค่ะ
เขาก็เลย อ่ามาอยู่ตรงนี้ครับ
ใช่ มาต้อนหมาดำแทน
มันต้องทำแทน
อ้าวหนูไม่ต้อนหมาดำเหรอครับ นี่เขาสิบเอ็ดขวบแล้วนะคะ
โอ้แข็งแรงแข็งแรง
ยังแข็งแรงอยู่เลย กล้ามเขายังมีกล้ามเนื้อเลยอ่ะเอาอะไรเหรอ คุณโกะ คุณโกะต้องมีอาหารมีขนมให้น้องอะเนี่ย
<laughs>
เพราะเขาให้มือแล้ว หมาดำ
วันนี้เราแนะนำอีกคนหนึ่ง
อันนี้น้องชื่อเบลล่าค่ะ เบลล่าขอมือ เบลล่าขอมือแม่
เรื่องนี้
สั่งได้
เพราะว่าเรามี
โต๊ะนะ โต๊ะวิเศษ
<laughs>
เบลล่าขอมือ เก่งจังเลยค่ะ
เออ
หนูต้องการอะไร หนูพูดมาเลย น้ำลายหยดละ <laughs> หนูต้องการอะไรเบลล่า
เอ๊ะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้อยู่ที่ร้านธรรมชาติสวนผึ้งค่ะ ก็มานั่งทานน้ำมานั่งดื่มน้ำมันก่อนมาพักผ่อนกันก่อนนะคะ ก่อนกลับบ้าน
ร้านนี้เป็นอีกหนึ่งร้านที่เรามาบ่อยมาก
ใช่ร้านนี้เป็นหนึ่งร้านที่เรามาบ่อยมาก เพราะว่าร้านน่ะบรรยากาศดีมากทุกคน ร้านติดอยู่กับริมน้ำนะคะ แล้วก็ช่วงเย็นอ่ะวิวดีมาก แล้วก็ อ่า ที่นี่ขนมอร่อยด้วยทุกคน อยากให้ทุกคนมาลองชิม อืม
ก็ทริปนี้สนุกมากนะครับ เดี๋ยวขอแดดร่มอีกนิดนึงจะพาไปดู
ใช่จะพาไปดูริมน้ำ
จะพาไปดูริมน้ำนะ แต่ว่า
ตรงริมน้ำสวย
ตอนนี้ขอพักร่มหน่อย
เนาะร้อนเนาะ
โอ้นี้เป็นหน้า
ร้อนมาก
ปีนี้เป็นหน้าร้อนจริงจังมากเลยนะ
หน้าร้อนที่ร้อนมากเลยอะปีเนี้ย
ใช่ ปีนี้หน้าร้อนแบบจริงจังที่สุดแล้ว
อืม
สนุกไหมครับทริปนี้
สนุกค่ะชอบเนาะชอบที่พักแล้วก็เราเราเลือกแต่สิ่งที่เราชอบอะที่พักเราก็เลือกที่เราชอบแล้วก็เอ่อ คาเฟ่ที่เราไปเราก็เลือกแต่ที่เราชอบอะมันก็เลย happy อะ
ก็ ร้านแรกที่เราไปเป็นร้าน Kamego Ramen
คามิโกะราเมงอันเนี้ยอร่อยมาก
อร่อยนะครับ ใครมาราชบุรีเนี่ยร้านนี้ก็
อ่าชอบชอบน้ำซุปอ่ะน้ำซุปอร่อย
ดังสุดๆอยู่ตอนนี้
ใช่แล้วร้านนี้เขามีเอกลักษณ์
น้ำซุปกระดูกหมูอร่อยครับ
อืม
ตอนนี้มีเมนูพิเศษเฉพาะช่วงหน้าร้อน ก็คือเป็นพวกบะหมี่เย็นทั้งหลาย
หมี่เย็น
อ่าเป็น special เฉพาะช่วงนี้นะ
อืม
ยังไงก็มาลองทานกันดูครับ
ใช่ค่ะ
อีกร้านที่เราไปแวะก็คือร้าน Kawah
Kawah ใช่
Kawah ก็จะมีน้องหมาบูเทเรียครับโอ้ออนเก่งมาก
เออน่ารัก
น่ารักมาก
มู่หลานน่ารักเนาะ
เพื่อนๆที่ตามเราอยู่คงรู้แล้วแหละ เพราะว่าเรามาร้านนี้บ่อยมาก
ใช่ก่อนหน้านี้จะมีน้องแจ็คนะคะแต่ว่าน้องแจ็คก็คือ
กับดาวไปแล้ว
ใช่กับดาวไปแล้วก็ไม่เป็นไรก็ยังมีมู่หลานกับเอมม่า
ยังมีมูหลานกับน้องเอมม่าครับ
ก็น่ารัก
ก็มามากันได้ แล้วก็เราพักที่ Laprovence ครับ
ลาประวองที่พักดีมากเลยอ่ะ
เงียบสงบเป็นการชาร์จแบตดีจริงๆเลยนะ
ใช่เพราะว่าปกติเราไปพักใช่ไหมคะมันก็จะไม่ได้ relax แบบนี้นะคะแต่ที่นี่ relax มากแล้วก็คือ ด้วยความที่มันเป็นธรรมชาติด้วยเนาะแบบว่าหน้าต่างเขาก็เปิดแล้วก็เป็นบ้านที่ไม่อุดอู้อ่ะคือเปิดเปิดโล่งนะคะเป็นบ้านที่มีหน้าต่างเยอะกระจกกระจกเยอะพอเปิดออกไปมันก็จะเห็นธรรมชาติแบบมันไม่ได้อุดอู้เหมือนเราไปอยู่ที่แบบที่แคบๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันแบบว่าเฮ้ยมองออกไปก็มันเป็นต้นไม้มันเป็น
อืม
มันเป็นแบบต้นไม้หญ้าลำธารอยู่ไกลๆแล้วก็บ้านสวยๆอะไรเงี้ยเออมันดีนะเมื่อกี้ก็รู้สึกว่ายังไม่อยากกลับเลยอ่ะ เออน่าจะต่ออีกสักคืนนึง
ขอเสริมอีกนิดนึงครับสำหรับคนที่มาเพื่อทำงาน ตรงนี้ก็มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต แต่ว่าอาจจะไม่เยอะมาก แต่ถ้ายังไงในรีสอร์ทมีสัญญาณ Wi-Fi แล้วทั่วถึงครอบคลุมในทั้งรีสอร์ทเลยครับ
ใช่ อืม
สัญญาณ Wi-Fi ก็ ทำงานได้ ใช้งานได้ปกติครับสัญญาณดีป่กติเลยก็คือเมื่อคืนก็เล่นโซเชียลอยู่จนดึกก็ทำงานได้ปกติครับ
ใช ยังไม่อยากกลับเลยคุยกันอยู่ว่าเอ้ยเรายังไม่อยากกลับเลยอยากพักต่ออีกสักคืนนึง
ที่น่ารัก แล้วก็พี่ทิพย์น่ารักมาก
ใช่เจ้าของนะคะพี่ทิพย์น่ารักมากเลยค่ะ
เจ้าของน่ารักมากครับมาดูแลเราด้วยตัวเองแล้วก็ทำกับข้าวทำอะไรให้เราทาน
ใช่อาหารเช้าให้ด้วย
อาหารเช้าที่นี่ full course มากนะ
น่าอร่อยนะ
หมายถึงว่าน้องหมาสามสี่ตัว
ใช
<laughs> full course มาก
่ <laughs> น้องหมาน่ารักเนาะถ้า
น่ารักมาก เบลล่าน่ารักมากครับ
ถ้าแบบเป็นคนที่ชอบน้องหมาก็คือน่าจะชอบมากแหละ
ถ้าใครมาตอนกลางวันแล้วยังไม่ได้เล่นกับน้องเบลล่าเนี่ย ให้มาช่วงอาหารเช้า
อ่าอาหารเช้าหรือไม่ก็ตอนเย็นๆถ้ามีขนมนะคะเพราะว่าน้องอยู่ในห้องแอร์แล้วก็น้องจะออกมาช่วงเย็นๆหรือช่วงเช้าที่เรามีอาหารเช้าน้องก็จะออกมานั่งกับเราเลยค่ะ
ได้เลยครับ ก็ขอบคุณสำหรับทริปนี้นะครับ ที่ติดตามเรากันมาเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะ เรามีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ของเราช่องเราจะเป็นแบบสบายๆเที่ยวสบายๆอาจจะมุกน้อยหน่อยเพราะว่าตากล้องแบกของเยอะนิดนึง
ใช่ ก็เป็นเที่ยวสไตล์เราอะค่ะ <laughs> มันก็เหนื่อยอะเนาะ
ก็พยายามเก็บ สิ่งที่ดีๆมาฝากเพื่อนๆครับ แล้วก็ช่วงสิ้นปีเรามีทริปใหญ่นะ ยังไงก็ติดตามเป็นกำลังใจเราด้วยนะครับ
ใช่เป็นอีกทริปหนึ่งที่เราก็รอคอยนะคะ เพราะว่า เราจะทริปนี้จริงๆมาต้องไปเที่ยวช่วงประมาณโควิดเมื่อประมาณสามปีที่แล้ว แต่ว่าเรารวมมาเป็นทริป
เป็นแผ่นนี้ครับ
อ่าเป็นแผนนี้
ยังไงก็ติดตามด้วยนะจ๊ะ วันนี้ไปก่อนนะครับ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย